Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
Alibaba จากธุรกิจ B2B สู่อาณาจักร Digital สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ใน episode นี้นะครับ เราก็ยังคงอยู่กับคอร์ส Alibaba Netpreneur Training Online Course นะครับ ที่ผมกำลังเรียนอยู่ก็เรียนกันมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 นะครับ ที่ผมได้เข้าเรียน ครับ หัวข้อที่ผมเข้าเรียนในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ชื่อหัวข้อว่า Alibaba Digital Ecosystem นะครับ ก็คือเรียนรู้ถึงแนวคิดนะว่า Alibaba เนี่ยเขาสร้างระบบนิเวศของเขาขึ้นมาได้จนทุกวันนี้เนี่ยได้อย่างไรนะครับ และเราสามารถที่จะเรียนรู้แนวคิดของเขาในการสร้างอาณาจักรตัวนี้ขึ้นมาได้เอาไป apply ใช้กับธุรกิจเราอย่างไรต่อไปได้นะครับ คนที่สอนเนี่ยนะครับเป็น Senior Advisor ของ Alibaba Global Initiative นะครับชื่อคุณชานดี นะครับ ก็ เขาเองเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังนะครับจากจุดกำเนิดเลยเนาะนะครับว่ามีกำหนดเริ่มต้นมาอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดกำเนิดเนี่ย ผมเล่าถึงอาณาจักรของ Alibaba ให้ฟังกันก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจถึงภาพรวมทั้งหมดของ Ecosystem หรือว่าอาณาจักรทั้งหมดนะครับ ต้องบอกว่า Alibaba ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น Tech Company ที่ทำหลายอย่างมากๆนะครับ มีแพลตฟอร์มดิจิทัลที่มีคนจีน มีคนทั่วโลกใช้ เป็นจำนวนมากนะครับ หลายคนอาจจะพอรู้จักว่า อ๋อ Alibaba ก็ทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซแต่จริงๆแล้ว ทำเยอะกว่านั้นมากๆนะครับ โอเค ในภาพรวมผมจะพยายามอธิบายให้เห็นภาพที่สุดแบบนี้นะครับ Ecosystem ของ Alibaba เนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะครับ 5 ชั้นด้วยกันนะครับ มีแพลตฟอร์ม 5 ชั้นนะครับ เอาชั้นที่ 1 ก่อนนะครับ ชั้นที่1นะครับ เรียกได้ว่าเป็นชั้นฐานรากโครงสร้างของธุรกิจ Alibaba เลยนะครับ ก็คือ Alibaba Cloud นะครับทำธุรกิจ Cloud Computing นะครับ ใครที่อยู่ในแวดวงเทคโนโลยีเนี่ย ก็น่าจะพอคุ้นเคยถึงระบบ Cloud อย่าง Amazon AWS หรือว่า Google Cloud แบบนี้นะครับ ซึ่งธุรกิจ Cloud เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัว Infrastructure หลักนะครับ ที่คอย support Alibaba ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ก็ เป็นธุรกิจฐานรากนะครับ อันนี้เป็นชั้นที่ 1 ชั้นที่2นะครับเป็นชั้นต่อมาครับก็คือ มีธุรกิจอีกอันหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจทำกำไรทำเงินทำรายได้ให้กับ Alibaba มหาศาลเลยนะ จริงๆ ธุรกิจนี้ทำรายได้ให้ Alibaba มากกว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซด้วยก็คือ ธุรกิจ Advertising นะครับแพลตฟอร์มที่ Alibaba สร้างขึ้นมาเนี่ยชื่อว่า Alimama นะครับ Alimama เนี่ยทำแพลตฟอร์มที่เรียกได้ว่า Advertising and Data Management นะครับเป็นระบบที่ เชื่อมโยงข้อมูลในทุกๆแพลตฟอร์มทั้งหมดที่ Alibaba ทำ ทั้งสิ้นนะครับ เอาข้อมูลมาเชื่อมโยงกัน และเอาข้อมูลทั้งหมดนั้นมาใช้ในการยิงโฆษณาไปให้ถูกคนถูกที่ถูกทางมากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 คือธุรกิจโลจิสติกครับ แน่นอน Alibaba มีธุรกิจอีคอมเมิร์ซก็มีแพลตฟอร์มโลจิสติกนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่า Alibaba ทำธุรกิจคือ own โลจิสติกนะครับ หมายถึงว่าไม่ได้ เป็นบริษัทขนส่ง Alibaba ไม่ใช่เข้าไปเป็นเจ้าของกิจการบริษัทขนส่งแบบนั้น แต่ สิ่งที่ Alibaba ทำนะครับ เขาเรียกว่า ชื่อภาษาจีนเขาเรียกว่า ไฉเหนียวนะครับ ผมขออภัยถ้าออกเสียงผิดนะครับไฉเหนียวเนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงครับ ให้ทุกๆบริษัทขนส่ง สามารถที่จะเชื่อมโยงถึงกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดขั้นตอน ลดเวลาทำยังไง เพื่อที่จะเอาเทคโนโลยีเนี่ยไป solve ให้สามารถที่จะส่งสินค้าจาก warehouse นะครับ สามารถไปถึงมือของลูกค้าได้โดยเร็วที่สุด นะครับ อันนี้คือชั้นที่ 3 ชั้นที่4นะครับคือธุรกิจ payment นะครับ ช่วงที่ผ่านมาน่าจะได้ยินข่าวคราวเรื่องของบริษัท Financial นะครับที่เป็นบริษัท Payment ยักษ์ใหญ่ของ Alibaba กันมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทนี้นะครับกำลังจะเข้า IPO ในตลาดหลักทรัพย์ใน ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ก็ถูก ปัดตกนะครับจากรัฐบาลจีนนะครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่ของ Alibaba เลยทำเงินมหาศาลนะครับ ชื่อ ธุรกิจว่า Ant Financial นะครับ ก็คือธุรกิจนี้เนี่ยมีเป็นเจ้าของ บริการที่ชื่อว่า Alipay นะครับ หลายคนน่าจะพอได้ยินชื่อกันมานะครับ เป็นธุรกิจ Payment ยักษ์ใหญ่ของ Alibaba นั่นเองนะครับ อันนี้คือชั้นที่ 4 นะครับ สุดท้ายนะครับคือชั้นที่ 5 นะครับเป็น ชั้นของแพลตฟอร์มที่เข้าถึงผู้บริโภค นะครับที่ผู้บริโภคใช้แพลตฟอร์มเหล่านั้นกันอยู่ในหลากหลายประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่ 1 ก็คือเป็น Commerce Platform นะครับ Alibaba เนี่ยมี Commerce Platform หลากหลายตัวมากๆเป็น 10 ตัวเลยนะครับ ก็คือมีทั้งแพลตฟอร์ม B2B Marketplace ก็คือ alibaba.com นะครับ มีแพลตฟอร์มที่เป็น C2C Marketplace อย่างเถาเป่า .com นะครับ มีธุรกิจ B2C Marketplace อย่าง Tmall นะครับ แล้วก็มี Lazada นะครับที่ไป Take over มานะครับ มี AliExpress นะครับ มีธุรกิจที่เป็น New Retail หรือเป็นค้าปลีกยุคใหม่แบบซูเปอร์มาร์เก็ตยุคใหม่ที่เป็นการประสานกันระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์เข้าไว้ด้วยกัน ชื่อว่าเหอมาซูเปอร์มาร์เก็ต นะครับ อันนี้เป็น commerce นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าตัวแพลตฟอร์ม Digital ที่ Alibaba ทำมาเพื่อเซิร์ฟให้บริการกับผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้มีแค่บริการที่เป็นฝั่งของ commerce หรือว่าการ ช้อปปิ้งการค้าขายเพียงอย่างเดียวนะครับ Alibaba ยังมีแพลตฟอร์มประเภทอื่นด้วย ยกตัวอย่างเช่น UC Browser นะครับ ก็คือมีเบราว์เซอร์ของ Alibaba เองด้วยนะครับ ก็คือนึกง่ายๆก็คล้ายๆกับ Google Chrome นะครับ แล้วก็มี Youku นะครับ คล้ายๆกับ YouTube นะครับ เป็นที่นิยมมากๆนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า DingTalk นะครับ DingTalk นี่ก็คือเป็นตัวแชทแอปพลิเคชัน แล้วก็เป็นคล้ายๆ Microsoft Office อยู่ในตัวด้วยนะครับ เป็น Cloud Service อย่างที่ผมเรียน Alibaba Netpreneur Training เนี่ย ก็เรียนผ่านแอปพลิเคชัน DingTalk นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าฟีเจอร์ครบครันมากๆ มีคนใช้หลายร้อยล้านคนทั่วโลกนะครับ โอเค ถ้าจะไล่ให้หมดก็คงไล่กันได้ไม่หมดนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้แหละคือ 5 ชั้นของระบบนิเวศที่ Alibaba สร้างขึ้นมานะครับ ทีนี้ลองไปไล่กันดูนะครับ ถึงที่มาที่ไปว่า จุดกำเนิดของ Alibaba เนี่ยเขามีมุมมองต่อ อนาคตในการสร้างแพลตฟอร์มอย่างไร คุณแจ็คหม่าเนี่ยนะครับเขามีจุดเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ผมค่อนข้างทึ่งในมุมมองวิสัยทัศน์ของคุณแจ็คหม่านะครับ ตั้งแต่ปี 1999 เนี่ยเขามีมุมมองแบบนี้ฮะ นะครับ เขามีมุมมองว่า อนาคตของ e-commerce เนี่ย มันคือสิ่งที่เรียกว่า B2B2C นะครับ ก็คือธุรกิจเนี่ยเข้ามานำเสนอสินค้าหรือบริการให้กับธุรกิจ และธุรกิจนั้นก็ค่อยขายสินค้าต่อไปสู่คอน sumer อันนั้นคือขั้นสุดที่ e-commerce มันจะพัฒนา ไปนะครับ แต่ว่าณจุดนั้นเนี่ยมองย้อนกลับไปในปี 1999 เนี่ยนะครับ ยุคนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าแจ็คหม่าเริ่มต้นทำธุรกิจแบบ B2C ขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับ ตลาดตอนนั้น timing ยังไม่พร้อม สิ่งที่แจ็คหม่าเริ่มทำนะตอนนั้นที่ timing มันเหมาะสมที่สุดเลย ก็คือสิ่งที่เรียกว่า B2B นะครับ ก็หลายครั้งเนี่ยเวลาผมศึกษาถึงแนวคิดของผู้บริหารหรือความสำเร็จของธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็น ตัวตัดสินเลยเนาะว่าธุรกิจหนึ่งเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็คือเรื่องของ timing นะครับว่า timing เนี่ยนะครับเป็นจุดที่เรียกได้ว่าถ้าเรามาเร็วเกินไป เราก็ต้องใช้เงินทุนมหาศาลเลย กว่าที่จะรอให้ตลาดพร้อมที่จะเข้ามาใช้บริการของเรานะครับ เพราะฉะนั้น timing ที่แจ็คหม่าทำณตอนนั้นปี 1999 ก็คือทำธุรกิจ B2B ก่อนนะครับก็คือทำธุรกิจ Alibaba นะครับ alibaba.com จุดเริ่มต้นเลยนะครับก็คือเป็นธุรกิจที่เชื่อมโยงระหว่างซัพพลายเออร์นะครับก็คือโรงงานนะครับโรงงานในประเทศจีนนั่นแหละนะครับกับ buyer ครับ buyer ส่วนใหญ่ณช่วงนั้นนะครับ demand ความต้องการเนี่ยก็คือ ธุรกิจที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่ต้องการเข้าถึงโรงงานในจีนนะครับซึ่งโรงงานในจีนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย แต่มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าเดิมทีนะครับ buyer เนี่ยจะเข้าถึงซัพพลายเออร์ได้ก็ต้องไปออกงานแฟร์ไปเจอกันที่งานแฟร์ซึ่งก็ไม่มีประสิทธิภาพนะครับแทนที่จะสามารถเจอกันได้ผ่านอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าก็ เลยเกิดเป็นที่มาที่ไปว่าเกิดเป็น alibaba.com ขึ้นมานะครับเหมือนเป็นตัวเชื่อมระหว่างทาง buyer ที่ต่างประเทศกับโรงงานที่เป็นซัพพลายเออร์อยู่ที่ประเทศจีนนะครับ โอเค จาก Alibaba ต่อไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นพัฒนาการต่อมานะครับถึงการเกิดขึ้นมาของเถาเป่า นะครับเถาเป่าเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาในปีนะครับในช่วงปี 2003 นะครับก็ช่วงนั้นเองเนี่ยเป็นช่วงที่ทาง eBay นะครับ eBay ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ e-commerce ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาซื้อกิจการบริษัทหนึ่งครับชื่อว่า Eachnet ที่ประเทศจีนนะครับซึ่งช่วงนั้นเองเนี่ยเป็นช่วงที่eBay เนี่ย take over Eachnet ไปและต้องบอกว่ากิน market share อยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยถึง 85% เลยทีเดียว แต่คำถามที่สำคัญคือ Alibaba ทำยังไงครับ ถึงสร้างเถาเป่าขึ้นมานะครับและสามารถที่จะ ชนะ eBay ที่มีเงินทุนมหาศาล ตอนนั้น eBay มีเงินทุนเยอะมาก เยอะกว่า Alibaba เยอะมากมหาศาล แต่ทำไมเถาเป่าถึงสามารถชนะ eBay ได้ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ใน episode หน้าที่ผมจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Start with Wai Podcast.